การจะเลิกใช้ปลั๊กแบนนะครับ แต่ว่าประเทศเราเนี่ยจะถูกเปลี่ยนมาเป็นใช้ปลั๊กกลมแทนนะครับ
อ๋อ
อันนี้อยากจะถามพี่วุฒินิดนึง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ว่าปลั๊กแบนปลั๊กกลมเนี่ยที่มามันยังไง แล้วพอเราเปลี่ยนไปใช้กลมตามเขาเนี่ยตามมาตรฐานเขาเนี่ยนะครับ มันจะมีผลอะไรกับประเทศเราไหมครับพี่
อ่ะโอเค ผมเองผมช็อกเหมือนกัน
ครับ
เวลา ก็ตั้งเป็นเดือนแล้วนะก็ไปห้างนะฮะแล้วพยายามที่จะไปซื้อ ปลั๊กเสียบ นะฮะก็เอามาต่อเองอะนะครับแล้วปกติผมก็จะซื้อแบบแบน แต่พอไปถามที่ห้างเขาบอกแบบแบนเลิกขายแล้วค่ะ โดยที่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ข่าวอันนี้นะครับ
ครับผม
ก็สงสัยตั้งแต่ตอนนั้นว่า เล่นอะไรกันเนี่ย นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลก็เริ่มเผยแพร่มากขึ้นนะครับนะฮะก็ได้เข้าใจละว่าโอเค
ครับ
ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนโลกของเราเนี่ย มีมาตรฐานทางไฟฟ้านะครับโดยที่องค์กรที่เราหลายประเทศมาร่วมกันเป็นสมาชิกเนี่ยเราเรียกว่า IEC
ครับ
นะครับก็คือ the International Electrotechnical Commission นะฮะ
ครับ ครับผม
พูดครั้งเดียวพอ นะฮะ เรียกสั้นๆว่า IEC แล้วกันนะครับ
ครับผม
IEC เนี่ยก็เป็นที่ที่เรามาสร้างข้อตกลงร่วมกันนะครับว่า
อืมครับ
ประเทศไหนจะใช้ปลั๊กหน้าตาไหน นะฮะคราวนี้คำว่าปลั๊กเนี่ยมันคลุมเครือนะฮะเรียกให้ชัดเนี่ยให้เข้าใจตรงกันเราเรียกสายที่เสียบเราเรียกว่าเต้าเสียบ
เต้าเสียครับผม
นะครับ เราเรียกฝั่งปลั๊กกำแพงหรือปลั๊กพ่วงเนี่ยอันนั้นนะเรียกว่าเต้ารับ
ครับผม
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเรียกเต้าเสียบเต้ารับจะได้ไม่สับสน
ดีกว่าครับ ดีครับดีครับ
นะครับ IEC เนี่ยเขาก็จะ รวบรวมมาตรฐานนะฮะว่าประเทศไหนใช้เต้าเสียบหน้าตาไหนใช้เต้ารับหน้าตาไหน
อืม ครับ
นะครับ เข้าใจง่ายๆแบบนี้โลกของเราเนี่ยมีไฟฟ้าใช้อยู่2แรงดันนะฮะที่เรียกว่าโวลต์เนี่ยนะครับก็จะมีประเทศที่ใช้ไฟ110โวลต์กับประเทศที่ใช้ไฟ220โวลต์
ครับผม ครับ
นะครับ นะประเทศที่ใช้ไฟ110โวลต์เนี่ยเช่นญี่ปุ่นอเมริกานะฮะไต้หวันอย่างเงี้ยเขาใช้ไฟ110โวลต์
ครับ
ประเทศที่ใช้ไฟ220เราเป็นหนึ่งในประเทศนั้น
อืมครับผม
นะครับใช้ไฟ220นะครับ อันนี้ ปลั๊กเต้าเสียบและเต้ารับที่ใช้เนี่ย นะฮะในฝั่ง110โลก110เขาใช้ปลั๊กแบน นะฮะเขาใช้เต้าเสียบและเต้ารับแบบแบน ฝั่ง220ก็จะใช้เต้าเสียบและเต้ารับแบบกลม
ครับผม
นะฮะจุดประสงค์เพื่ออะไรจุดประสงค์เพราะอย่างนี้ครับ ถ้าเราเอาเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่เป็นไฟ110
ครับ
Import เข้ามา ยังบ้านเมืองที่จ่ายไฟ220ทางเต้าเสียบ ปั๊บเราก็ เอาเครื่องปิ้งขนมปังก็ได้นะครับที่เป็นไฟ110ไปเสียบปลั๊ก220สิ่งที่ได้ก็คือตูม นะฮะ
ครับ <chuckles>
แล้ว ผมเคยเจอเคสอย่างนี้ด้วยนะครับคามือเลยนะครับอะแดปเตอร์
คามือเลยเหรอครับพี่
คามือเลยนะฮะอะแดปเตอร์
ครับผม
110นะฮะเสียบเข้าปลั๊กปั๊บ ตุบมีเสียงตุบทีหนึ่ง แล้วควันขาวนี้เต็มทั้งห้องเลย นะครับ
ครับ
โชคดีที่มันไม่ได้ระเบิดใส่หน้าใส่มือนะฮะแต่มันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้น
ครับผม อ๋อครับ
เพราะอะไรเพราะ ตัวเต้าเสียบของเราอ่ะ มันเปิดกว้าง ลองนึกดูนะครับในประเทศที่เขาใช้แต่ขาแบนนะฮะเต้าเสียบเป็นแบบแบนนะฮะแล้วเต้ารับเขาก็จะเป็นขีด2ขีด นะฮะเดี๋ยวลองดูรูปประกอบนะครับก็เป็นขีด2ขีด
อืมครับ
ก็แปลว่าอะไร ไอ้เต้ารับอย่างเงี้ย ปลั๊กกำแพงเนี่ยนะเราไม่สามารถจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้า220เสียบได้
ใช่ครับ <chuckles>
เพราะขามันกลมนะฮะ 220ขากลม
คนละรูพี่ ครับ
พอเสียบพยายามจะเสียบกับไอ้รูแบนๆมันก็เสียบไม่เข้าในทางกลับกันเครื่องใช้ไฟฟ้า110ที่มีเต้าเสียบ เป็นขาแบน
ครับ
ถ้าสมมุติในประเทศที่ตกลงมาตรฐานชัดเจน เขาก็จะมีแต่เต้ารับเป็นรูกลม ก็เสียบไม่ได้อยู่ดีเนาะคำตอบก็คือปลอดภัย
อาใช่ครับ อืมครับ
ถ้าได้ฟังอย่างนี้แล้วทุกคนก็จะรู้ว่าบ้านเราไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ
บ้านเราอินดี้มาก <chuckles>
บ้านเราปลั๊กบ้านเราเป็นปลั๊ก universal ฉันรักทุกคนนะครับก็คือคุณจะเสียบกลมก็ได้คุณจะเสียบแบนก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะชินกันนะก็คือคำว่าไฟฟ้าลัดวงจร
อืมครับ
นะครับ นะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับอ่ะ ทำไมบ้านเราถึงใช้ เต้ารับ เป็น universal คือเสียบได้ทั้งกลมและแบน
ครับ
นะครับก็เพราะว่ามาตรฐานของเราเนี่ย มาหลังจากที่สินค้าที่ import เข้ามาเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ import มันท่วมตลาดไปหมดแล้ว
อ๋อครับผม
นะฮะ พอไม่มีใครกำหนดมาตรฐานใครใครจะเอาปลั๊กแบนเข้ามาก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นขาแบนก็เอาเข้ามาขอให้มันกินไฟ220ได้
ครับ
พอใครจะเอาปลั๊กกลมเข้ามาก็เอาเข้ามาขอให้มันกินไฟ 220 ได้
อืม ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าบ้านเราเนี่ยก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า220 โวลต์ที่เป็นทั้งขากลมและขาแบนอ่ะ
ครับ
แล้วไอ้คนทำเต้ารับเนี่ย ฝั่งกำแพงเนี่ยทำไงอ่ะ ฝั่งปลั๊กพ่วงทำไงอ่ะเขาก็เลยต้องออกแบบให้มันรองรับทั้งคู่ใช่ไหมฮะ
อืมครับผม ครับ
เนี่ย แล้วมันก็งง นะฮะ แล้วมันก็เป็นผลเสียเวลาเรา export ออกไป
ครับ
นะครับก็ เราก็เลยต้องผลิตอะไรที่แบบอ๋อของประเทศนั้นต้องทำอย่างนั้นของประเทศนี้ต้องทำอย่างนี้ นะฮะแล้วเวลา import เข้ามาก็งงเนี่ยก็เลยได้เวลามาปรับมาตรฐานสมัย
อืม ครับ
นะครับ
อ๋อโอเค
เนี่ยเขาก็กำหนดว่า ทุกวันนี้เนี่ยทางมอก.นะฮะก็เลยออก ตัวมาตรฐานนี้ เราเอามาตรฐานนี้ไปให้ทางสมอ.นะฮะอ้างอิงเพื่อตรวจเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับนับตั้งแต่ ออกข้อออกประกาศเนี้ย นะฮะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่นำเข้าใหม่ผลิตขึ้นใหม่ สำหรับบ้านเราเนี่ยต้องเป็นปลั๊กกลมเท่านั้น
ครับ
ให้เหมือนชาวโลกเขาที่เป็น220แล้วปลั๊กกลมครั้งหน้า
พบกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่วุฒิ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ